สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรถที่นี่วันนี้วันอาทิตย์ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ครับ
อาทิตย์สิ้นเดือนแล้วนะคะคุณผู้ชมคาดว่าพ่อตาวัย 39 เองคุณยอมให้ลูกสาวเนี่ยแต่งงานกับชายวัย 17 คนนี้จริงๆก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะก็คือคงเห็นแหละว่าเด็กรักกันแต่ว่าทีนี้เนี่ยพออยู่กันจนเอาเนี่ยลูกเขาท้องได้ สักประมาณ 4 เดือนก็คือตามที่แต่งงานกันนั่นแหละนะคะคุณผู้ชมก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะให้เจอกันก่อนช่วงนี้คุณพ่อตาก็ออกอาการกีดกันนิดนึงทำให้ลูกเขยเนี่ยเกิดอาการไม่พอใจค่ะ
ครับ
วันนั้นเองเขาบอกว่าเขาคิดมาแล้ววางแผนมาแล้วค่ะรับสารภาพกับตำรวจเลยว่าผมเนี่ยโกรธแค้นมากพ่อตาเนี่ยชอบด่าพอด่าเสร็จก็ยุให้เมียผมเนี่ยมาเลิกกับผม
ปุ๋ยตรากระต่าย ใครก็วางใจ มรดกที่พิสูจน์ผลผลิตกันมาแล้วรุ่นต่อรุ่น All New Mazda CX
ทีมข่าวอ่านแล้วทุบโต๊ะข่าวนำเสนอหมดแล้ว อะไรนะ นี่ไม่ให้เกียรติพี่พิทักษ์เลย ทุบโต๊ะข่าวนำเสนอไปหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วพี่พิทักษ์ยังพูดไปถึงพ่อแม่น้องชมพู่ว่าพูดน้อยลงหน่อยให้สัมภาษณ์น้อยลงหน่อยและหันมาหาสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์พ่อแม่เขาเนี่ยให้น้อยๆลงหน่อยนะฮะเพราะว่าการสัมภาษณ์เยอะเนี่ยเดี๋ยวคนร้ายก็จะรู้ตัว พี่นี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วรู้ไหม 47 แล้วนะที่พี่พูดเมื่อวานเนี่ยวันนี้เข้าวันที่ 48 แล้ว
ขนาดพี่ยังรู้เลยอ่ะ
ก็พี่เอามาจากสื่อมวลชนแต่พี่พิทักษ์เขาขมวดท้ายไว้ดังนี้ฮะขย่มทุกวงการความน่าเชื่อถือของพี่พิทักษ์มีมากกว่าพระมากกว่าหมอธรรมมาก
ครับ